สวัสดีครับช่างหยัดครับ เดี๋ยวมาดูเสื้อสูบที่ลูกค้าติดบอกมานะครับ อันนี้พอร์ตไอเสียมันสูงเลยมาเลยเลย standard ไปแล้วนะเลย standard ไปแล้ว นี่คือตัวเลข standard ที่ที่ปากแหวนอ่าที่ที่ขอบแหวน แต่ นี่คือวัดไว้แล้วนะ ประมาณยี่สิบเจ็ดนะ แต่พอร์ตไอเสียมันสูงขึ้นมาแล้วนะมันสูงมาประมาณยี่สิบหกแล้วนะ นี่ ก็คือมันสูงเกินเกิน standard ไปแล้วนะเราก็ต้องแก้ไขนะ อาการรถก็จะมีการที่ แรงม้าแรง torque กำลัง torque มันจะย้ายรอบขึ้นมาที่สูงขึ้นนะ ย้ายรอบขึ้นมาสูงขึ้น สมมติ torque สูงสุดอยู่ที่ เก้าพันห้า torque มันก็จะขยับขึ้นมาสูงสุดประมาณหมื่นรอบนะเพราะว่า กำลังอัดมันลดลงแล้วก็ พอร์ตไอเสียมันสูงขึ้นนะครับ มันก็เนี่ยนะเราต้องไปแก้ที่ฝาสูบอีกนะฮะแต่อันนี้ลูกค้าส่งเสื้อสูบกับฝาสูบมาไอ้เสื้อสูบกับลูกสูบมาก็ แก้ให้ครับ แต่ว่ามันก็จะ อ่า อารมณ์รถเปลี่ยนไปแน่นอนนะเพราะว่าพอร์ตมันสูงขึ้น พอร์ตมันสูงขึ้น อันนี้ยังไม่ได้แยงนะลูกค้าส่งมามันมันสูงอยู่ ประมาณยี่สิบหกอยู่แล้วนะครับ ขอบแหวนนะยี่สิบเจ็ด นะนี่เป็นเสื้อสูบเป็นโปรครับ เสื้อสูบเป็นโปรก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ ก็แก้ไขตามหน้างานไปนะครับ เรื่องพอร์ตเรื่องรูอะไรต่างๆ ก็อารมณ์รถก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ไอเสียนี่สำคัญมากนะครับ แล้วก็พอร์ตไล่พอร์ตอะไรต่างๆนะก็ประมาณนี้ครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ อารมณ์ก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะอันนี้อันนี้ปลอกไม่ตรงเลยนะ พูดผิดรูรูมารูพอร์ตไม่ตรง นะครับ คลิปก่อนหน้าผมลงไว้อยู่ เห็นไหมครับพอร์ตต่างๆก็ต้องเก็บใหม่หมดเลยครับ ตัวเลขมัน เพี้ยนไปหมดแล้วนะครับ ก็ต้องทำใหม่ แก้ไขตามหน้างานไปครับ ไม่สามารถที่จะทำให้มัน ตรงกับ standard เดิมไปๆได้นะ ตามหน้างานไปนะเห็นไหมพอร์ตมันสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ขอบแหวนนั่นก็คือตัวเลข standard นะตัวเลข standard เดิมๆประมาณนั้น มีผลนะครับ นี่นี่ยังไม่ลบคมนะ ถ้าลบคมมันก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ อย่างน้อยต้องมีอีกครึ่งมิลนะนะ ก็เก็บให้ใหม่ครับ ก็แจ้งลูกค้าครับผม ก็ส่งมาทำได้ครับ รับทุกรุ่นครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ